รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขินคนไหนที่คิดว่ามาแรงไม่โดนกูแซงทุกทางโค้งเพราะคิดก็เงียบไปไม่ได้มีพื้นที่ให้มันโม้เหินสูงหรือไม่สูงให้พวกมึงดูพลังโชว์เพราะนี่มันโซนของคนจริงไม่ใช่ที่ให้มึงมาทำโจ๊กขอร้องอย่าดีแต่ปากมากถ้ามึงยังโดนเมียทิ้งถ้าคิดว่าเก่งกันมากเดี๋ยวมึงลองทำคนเดียวดิด้วยเวลากูเจอฉายไม่โทรจะโชว์เลียวฟิปปาดซ้ายแซงขวาซะยิ่งกว่าโตเกียวดิฟตีโค้งแบบสลับขึ้นบนเขาอากีนาแต่กูเหินให้ข้ามหัวคิดว่าเจ๋งมาดิวะและกูคือราชาระวังจะตาปิดช้ำถ้าคิดว่าพวกมึงเจ๋งจริงพวกมึงก็มาดิครับ รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันเหลิงไม่ได้ปากหวานหรอกไอสัตว์แต่เมียมึงโดนแล้วยังเขิน รู้จักยังสัตว์กูไหมโทรชาเหิน ออกตัวแบบฉายเดี่ยวกูไม่ต้องมีกำลังเสริมอนาคตมึงดับชัวร์ถ้าเกิดว่า